สำนักข่าว Big Mountain ขอเสนอ Toilet City การรวมตัวกันครั้งสำคัญของห้องน้ำ เนื่องจากพื้นที่กางเต็นท์ที่บริเวณทางเข้า Big Mountain นั้นมีผู้คนกางเต็นท์นอนกันถึง 6,000 เต็นท์เราจึงได้จัดสร้าง Toilet City มีทั้งห้องน้ำเดี่ยว ห้องน้ำรวม นับเป็นสวรรค์ของคนรักห้องน้ำจริงๆ นอกจากนั้นแล้วทั่วบริเวณงานเรายังได้จัดห้องน้ำเพิ่มเติมกระจายไปตามจุดต่างๆ เพื่อให้ความสะดวกสบายกับผู้ที่มาร่วมงาน Big Mountain ในครั้งนี้อย่างเต็มที่
ตรงที่เป็นที่กางเต็นท์คนจะนอนกันอยู่โอ้ยเป็นหมื่นได้อะประมาณอย่างน้อยก็มี 7-8 พันคนอะ ก็เลยต้องทำห้องน้ำเยอะๆ
ก็ อันนี้เป็นสิ่งก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดในBig Mountain Music Festival ปีนี้
คืองานอื่นเขาคงไม่บ้ามาทุ่มเทกับห้องน้ำขนาดนี้
ก็ยาว 120 เมตรแล้วกว้าง 30 เมตรครับ
ก็ประมาณสนามฟุตบอลหนึ่ง
ใหญ่โตมโหฬาร
สร้างห้องน้ำใหญ่เท่าสนามฟุตบอลบ้าแล้ว
ห้องน้ำชายก็จะมีให้เลือก
ครับ
2 แบบครับ
ครับ
เป็นห้องน้ำชายแบบว่าคนอายกับคนไม่อาย ถ้าเกิด
คนอาย
คนอายให้เดินเลี้ยวขวาครับ
ฮะ
เข้าไปนี้
อ๋อก็จะมีห้องเดี่ยวๆให้อาบ
ใช่ครับ ก็มี 9 ห้อง
ถ้าไม่อาย
ถ้าไม่อายอาบรวมกันสไตล์รอดอก็เลี้ยวซ้ายครับ
ครับ
เข้ามานี้ได้ unlimit
อย่าทำสบู่หล่นนะครับ
<laughs> ส่วนผู้หญิงนี่ก็เรา assume ว่าผู้หญิงนี่จะอายเป็นหลัก แล้วก็ทำไว้ให้
ก็ทำเป็นส่วนตัว
45 ห้องครับ
ปีนี้เราไปโฟกัสที่ห้องน้ำ แสดงให้เห็นถึง mission ของเราในเรื่องความสะดวก
ก่อสร้างเป็นอย่างแรก ป้ายรถเมล์
อันนี้เป็นตัว ป้ายรถเมล์อัจฉริยะ
เป็น ใช่ครับ
ปีแล้วคนบ่นเรื่อง
ความสะดวกสบาย
ใช่คือรถเมล์เขาก็ไม่รู้รอตรงไหนมันก็เลยต้องทำป้ายรถเมล์ให้เขารู้ว่าต้องไปรอตรงไหน
ครับ ใช่ครับ ชื่อป้ายรถเมล์หน้าเด้ง ก็ เวลาคนแรกนั่งเนี่ยหน้าก็จะยังเบิกบานอยู่ พอไปหลังๆเนี่ยหน้าก็จะเริ่ม
เด้ง
เด้งออกมา แล้วก็แบบว่าหน้าแซดลงเรื่อยๆ จนกระทั่งน้ำตาไหลออกมา พอน้ำตาไหลเนี่ยคนขับรถก็ต้องรีบ
ต้องรีบมาสงสาร
ขับมารับเขา <laughs> เพื่อให้อารมณ์ดีอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งของจริงจะสะดวกสบายกว่านี้ เพราะว่ามันเป็นเก้าอี้โรงหนังครับ
อ๋อเหรอ
ใช้เก้าอี้โรงหนังมี
สำนักข่าว Big Mountain ขอเสนอข่าวจราจร ขณะนี้เราได้รับการยืนยันจากองค์การขนส่งมวลชน Big Mountain มาแล้วว่าจะมีรถเมล์วิ่ง 2 สายในงานของเรา โดยรถเมล์สายที่ 1 นั้นจะวิ่งรับส่งผู้คนจากที่จอดรถไปยังบริเวณทางเข้างาน รถเมล์สายที่ 2 จะวิ่งวนอยู่รอบงาน มีป้ายรถเมล์ชัดเจน รถเมล์ทั้ง 2 สายให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง จึงเป็นที่เชื่อได้ว่าการสัญจรไปมาในพื้นที่กว่า 200 ไร่ของ Big Mountain Music Festival คราวนี้จะเป็นไปอย่างสะดวกรวดเร็ว
ส่วนที่เป็นศาลากลางนี่ก็ปีที่แล้วก็
ดีแล้วมันเป็นเต็นท์อย่างเดียวแล้วมันก็บางที
บ่นว่าไม่ชัดเจน
คนมองหาไม่เจอเพราะว่ามันก็เหมือนกับเต็นท์ทุกๆเต็นท์
ครับ ครับ
เราก็เลยทำเป็นศาลากลางซะ
ปีนี้เราก็เลยทำให้คำว่าศาลากลางมันใหญ่ๆ ครับ
ซึ่งใหญ่มาก
โดยที่ มันก็เป็นคำว่าศาลากลาง
ใหญ่แบบชัดเจนมาก
ขนาดใหญ่มาก แล้วก็ถ้าเกิดเป็นฝรั่งเนี่ยก็หาคำว่า
อ่า
City Hall ครับ ภายในก็จะมีพวก Information Lost and Found
อืมอืม
พยาบาล แล้วก็เป็นที่พักทีมงานครับ
อืม
ก็คราวนี้ก็จัดให้เป็นระบบระเบียบขึ้น
รู้เวลาด้วย
ใช่ครับ เพราะว่าศาลากลางเนี่ย ถ้าคนจะจำได้มันก็ต้องมีหอนาฬิกาด้วย
อืมนาฬิกาก็เดินได้จริง
เดินได้จริงครับ แล้วก็มีเข็มสีแดงกับสีเหลือง
ซึ่งจะเดินไม่ตรงด้วยนะคือช่วงไหนสมมติศิลปินเล่น late อะไรเงี้ยเราก็จะปรับนาฬิกาให้ late ตาม
ใช่
เราจะได้รู้สึกว่าศิลปินเราเล่นตรงเวลาทุกวง
ตาม แล้วคนก็สามารถหาซื้อของที่ระลึกได้
อันนี้สำคัญมาก
ครับ ก็มี Official Product อยู่
ก็ปีที่แล้วคนบ่นเรื่องกลางวันมันร่มเงาน้อยใช่ไหม เราก็เลยขยายตลาดพระขาวม้าซึ่งขยายเยอะไหม
ขยายใหญ่ขึ้นประมาณสัก 80 เมตรครับ
จากเดิม
จาก100ไม่ถึง 150 ดี ตอนนี้เป็น 200 เมตร
ก็คือ2สนามฟุตบอลต่อกัน
ใช่ครับ
ซึ่งก็น่าจะมีคนเดินอยู่ในนั้นพร้อมๆกันได้
ความยาว ใช่ครับ แล้วก็
โห2สนามฟุตบอลนี่มันใหญ่โตนะแต่ว่า 4,000 ตารางเมตร
ครับ
ก็มีคนยืนอยู่นั้นได้ 4,000 คนแบบหลวมๆอะสบายอะ
กอดกันก็ได้ประมาณ 8,000 คนครับ
งั้นซึ่งอากาศมันหนาวนะคนน่าจะยืนกอดกัน สามารถยืนอยู่ในตลาดเราได้ 8,000 คนพร้อมๆกัน
ใช่ครับ
ข้างในก็คือมีพื้นที่ให้คนมา ขายของแบบแบกดิน
พักผ่อนแล้วก็ขายของ ครับ
ซึ่งวันนี้ร้านสมัครเข้ามาเยอะมากล้นหลาม ก็ หมดตูดอะเอาเงินมาน้อยก็ ไม่พอคาเฟ่เปรยวน
คาเฟ่เปยวนครับ คนสามารถเข้ามานอนชิลๆได้ ข้างในเนี่ยมีส่วนที่เป็นให้นวด โซนนวดด้วยบริการนวดเพื่อ relax ครับ
กว้าง 35 และยาวประมาณเท่าไหร่
ยาว 35 กว้างประมาณ 20 กว่า
อ๋อกว้าง โอเค
24
ครึ่งสนามฟุตบอล
ใช้สนามฟุตบอลเป็นหลัก
เป็นหลักทุกคนรู้จักสนามฟุตบอลแล้วก็มีเปรยวนนอน
ใช่
ฟรี
ฟรี
ผมก็จะอยู่แถวนี้แหละในงานเป็นหลักเลย ได้ข่าวว่าทำของขายด้วยใช่ไหมมีอะไรนะ
ครับ อ๋อครับ
ที่เปิดขวด เฮ้ยอย่าเขินจังหวะนี้ มันยังไงมันเปิดขวดแล้วมันต่างไงอันนี้
หิวน้ำไหมครับ
มันต่างจากที่เปิดขวดปกติไง
มันเป็นที่เปิดขวดที่เป็นที่เปิดขวดไม่เลือกข้างครับคือเราสามารถจะใช้
ครับ
จังหวัดตากเปิดก็ได้ อันนี้เป็นจังหวัดอุบลครับจะจังหวัดอุบลเปิดก็ได้
ครับ
หรือจังหวัดภูเก็ตเปิดก็ได้ แล้วก็อันนี้เป็นจังหวัดตากจังหวัดหนองคายครับ
อ๋อ
หาซื้อได้ในงาน Big Mountain เท่านั้นนะครับ
<laughs> อันนี้จะขายอยู่ตรงไหน
อยู่ในตลาดนี่แหละครับ
อยู่ในตลาดนะเดินหาบูธของซูเปอร์แมชชีน
ครับ ครับ
สำนักข่าว Big Mountain ขอเสนอข่าวเศรษฐกิจ Big Mountain Music Festival เปิดตลาดราชประสงค์กลางงาน ขนาดใหญ่เท่า 10 สนามฟุตบอล ประกอบไปด้วย ร้านอาหารเลิศรส สินค้าที่ระลึกมากมาย ร้านค้าจากคนดัง พร้อมถนนคนเดิน ยาว 250 เมตร เตรียมชิมเตรียมช็อปกันอย่างเพลิดเพลินตลอด 48 ชั่วโมงใน Big Mountain Music Festival ปีนี้ ก็เท่ากับว่าตอนนี้งานดีไซน์ทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว
พร้อมแล้วครับ
เหลือแต่ก่อสร้าง
ครับ
ซึ่งเหลือเวลาประมาณเกือบเดือนโอเคป่ะ
โอเคครับ
สบายมาก
สบายมากครับ
ข่าวดีก็คือพอคราวนี้เราย้ายมาจากปลายปีอะอากาศมันจะหนาวขึ้นเราก็จะทำงานในบรรยากาศที่แบบ เหมือนอยู่สวิสอะมีใครเคยไปสวิสบ้างป่ะ คราวนี้เราจะได้ไปกันแล้ว ดีใจไหม
เฮ้ยทำหน้าดีใจหน่อยสิ
เตรียมเสื้อหนาวไปพร้อมยัง พร้อมนะเฮ้ยพร้อมอยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ปีนี้เราย้ายที่กางเต็นท์มาอยู่ติดกับที่จอดรถเลยงั้นเราก็สบายเราแบบจอดรถปุ๊บกางเต็นท์ปั๊บเดินเข้างานก็ไม่น่าจะมีปัญหา แต่ว่าถ้านอนเต็นท์ก็ต้องพวกถุงนอนอะไรอย่างนี้นะ
ก็ต้องเตรียมมาแบบหนาๆหน่อย
ต้องพร้อมอ่ะต้องพร้อม ข้อที่เราต้องช่วยกันอีกอย่างหนึ่งอ่ะคืออย่างที่เรารู้นะปีนี้แบบที่โคราชก็โดนน้ำท่วมค่อนข้างเยอะนะเราก็ไปช่วยกันคือเราไปเนี่ยเดี๋ยววันงานเราขนคนไปทั้งวันละ 2-3 หมื่นคนอ่ะก็น่าจะทำให้พ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นขายของดีขึ้น แต่ระหว่างที่เรา set up กันอยู่เนี่ยเราก็ต้องออกมาช่วยกันอุดหนุนชาวบ้านเขาหน่อย เราจะกินไก่หมุนกันทุกวันใช่ไหม
<laughs>
เราจะออกมากินไข่กระทะกันทุกเช้าใช่ไหม
ใช่
เยี่ยม เราจะซื้อข้าวโพดแม่ค้าพ่อค้าให้ครบทุกร้านใช่ไหม
ใช่
เยี่ยม โอเคถ้างั้นถ้าพร้อมแล้วก็เก็บเสื้อผ้า แล้วเราก็จะออกเดินทางกันเลย แล้วพรุ่งนี้เจอกันที่โบนันซ่าเขาใหญ่
ครับ
เก็บของ ไป ตอนนี้งานดีไซน์ทั้งหมดก็พร้อมแล้วครับ ทีมงานทุกคนก็พร้อมที่จะเริ่มต้นลงมือก่อสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อรอให้ Big Mountain Music Festival เป็นเมืองแห่งดนตรีแห่งศิลปะ และเป็นปาร์ตี้ขนาดใหญ่ตลอด 48 ชั่วโมง ที่จะรอให้ทุกคนมาร่วมสนุกสนานกัน ศิลปินอีกกว่า 500 ชีวิต ไม่ว่าจะเป็น Body Slam Da Endorphin ETC Groove Rider Slot Machine Scrub รวมไปถึงศิลปินจากฝรั่งเศสอย่างฟูกูและเครมองทีนก็รอคุณผู้ชมทุกท่านอยู่ที่นั่น ใครที่เคยไปคราวที่แล้ว เชื่อว่าคราวนี้ก็คงไม่พลาดแน่นอน ส่วนใครที่พลาดคราวที่แล้ว อย่าพลาดอีกเป็นครั้งที่ 2 นะครับ เพราะเรามั่นใจว่า Big Mountain Music Festival คราวนี้จะสนุกขึ้น สะดวกขึ้น และสะแด่วขึ้น แล้วไปเจอกันในงานครับ